อันนี้คือช่วงของ you know what อีกหนึ่งอันนะฮะ
You know what? รู้หรือไม่
โอเค you know what อันนี้นะครับ อีกหนึ่งอันที่อยากจะมาแนะนำกันแล้วก็มาบอกกล่าวกันนะครับ มันเป็นเรื่องของ เฮ้ย ตัวต่อตัวคำว่าตัวต่อตัวเนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะฮะ สมมติว่าจะบอกว่า เฮ้ย อันอันนี้อามานเจอบ่อยเพราะว่าแบบว่า พอคนอื่นไม่มาปั๊บอามานก็แบบต้องมานั่งเรียนอยู่แบบคนเดียวแบบตัวต่อตัวเป็นเป็นคลาสแบบเนี้ยอ่าอันนี้อามานรู้แน่นอนเฮ้ยไม่ใช่ อามานเอ้ยอ๋อนี่ไม่ใช่แตงบอกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดไปนิดนึงตรงกลางผิดไปนิดนึงจริงๆแล้วมันคือตัวต่อตัวคือ one on one one on one คือตัวต่อตัวคือ one on one นะฮะแต่ว่าถ้าเกิด one by one นั่นคือทีละคน one by one คือทีละคน อย่าสับสนครับ Mister Tang one on one yes uh, I mean I, I'm, I'm I am explaining one on one to the Thai viewers what is this and how and when we are going to use this kind of thing yeah one on one ก็คือตัวต่อตัวนั่นเอง เห็นสิวในในของตัวเอง สิวเพิ่งแตก <laughs> อ่ะโอเค one on one ก็คือว่าตัวต่อตัวนั่นเองคือแบบเฮ้ยโอเคอ่ะสมมุติอ่ะตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างที่อามานบอกที่อย่างที่อามานเจอบ่อยๆเมื่อก่อนนะ คือเขาจะมาแบบมาเรียนคนเดียวเลยอะเพราะว่าแบบคนอื่นไม่มาอย่างเงี้ยคนอื่นลาเลยอะไรเงี้ยคือว่าโอเค for example I had uh, an one on one session I had an one on one class today ก็คือเป็นคลาสที่แบบนั่งเรียนกันแบบตัวต่อตัวคนเดียวอะคนเดียวจริงๆมันสองคนนะคือตัวต่อตัวไงตัวนี้กับตัวนี้ก็คือชนกันก็คือ one on one นั่นคือตัวต่อตัวในภาษาอังกฤษนะครับที่เราจะใช้แต่จะใช้ในถูกพาดพิงยังไม่รู้ตัวอีก <laughs> สงสัยแอบหลับสงสัยทิ้งหน้าจอไปหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นตัวต่อตัวในในแง่ในแง่กรณีอื่นอันนี้ต้องคิดนิดนึงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่ามันยังไง คือที่ที่ที่จะใช้แบบว่าคือ one one on one session one on one session ก็คือว่าเป็น session ที่แบบว่าตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ two on two uh I've never heard of that โอเค และนี่คืออในส่วนของอะไรนะ uh, you know what นั่นเองนะครับ
You know what? รู้หรือไม่